บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคม 2567 สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินอะไรบ้าง และที่สำคัญมีเงินพิเศษไหม ผู้สูงอายุผู้พิการจะได้รับเงินอะไรนะคะ วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ตารางการจ่ายเงินค่ะ 5 วันทำการนะคะสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดรวมไปถึงบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพี่น้องประชาชน ในกลุ่มอสม และสสทั่วประเทศติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ อัปเดตสวัสดิการและก็ตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคม 2567 มาฝากคุณผู้ชมค่ะ กันตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ก็จะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท ค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน แล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ก็จะเป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิในการจ่ายเงินแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาท รวมไปถึงผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม อายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาท โอนเงินให้วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ค่ะ และกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม และสสทั่วประเทศอย่าลืมส่งรายงานสมาร์ทอสมนะคะ วันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นี้ ก็จะได้รับการจ่ายเงินวงเงินที่จะได้รับเงินเดือนค่าเปิดการเดือนละ 2,000 บาทเลยค่ะ ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ค่ะ มาด้วยวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าหยุดตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 โอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ ในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเงินสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาท จากทางสำนักงานประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกคนนะคะสำหรับวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนี่คือตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคมสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่นำมาฝากคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี